สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไกรวรรณ์ วิรุฬห์จรรยา อาจารย์ประจำแผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคโนโลยีหัวบ้านพลูนะครับ อันนี้เป็นชุดฝึกนะครับที่เราได้ทำขึ้นมานะครับนวัตกรรมตัวนี้เป็นชุดฝึกของ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 4 จังหวะ เครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับใช้สอนในรายวิชางานเครื่องยนต์แก๊สโซลีน เด็กชั้นปวช 1นะครับที่เราได้เรียนนะครับทีนี้ตัวนี้เนี่ยเรา ทำให้เห็นถึงการทำงานของชิ้นส่วนภายในนะครับเครื่องยนต์นะครับก็คือ การทำงานของลูกสูบนะครับ ของวาล์วนะครับเวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับเวลาเครื่องยนต์ทำงาน ก็เด็กก็จะได้เห็นตัวนี้นะครับได้เห็นตัวนี้ นะครับซึ่งแสดงชิ้นส่วนอย่างในหนึ่งกลวัฒน์การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยก็คือดูดอัดระเบิดคายครับก็จะได้เห็นการทำงานของลูกสูบเคลื่อนลงอย่างไรสูบไหนขึ้นลงพร้อมกันหรือไม่พร้อมกันอย่างไรนะครับแล้วก็วาล์วตัวไหนเปิดตัวไหนปิด ในระบบ เนี้ยนะครับอย่าง ในจังหวะอัดเนี้ยนะครับก็จะมีวาล์วอะไรครับ ID เปิดไอเสียปิดอย่างเงี้ยนะครับไล่ไปจนถึงดูดอัดระเบิดคายสี่จังหวะนะครับทีนี้ เวลาที่เด็กเนี่ยมาเห็นตัวนี้ก็ได้รับความสนใจจากเด็กนะครับแล้วก็เด็กก็ให้ความสนใจแล้วก็เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับได้ง่ายขึ้น นะครับเวลาเราใช้งาน ก็จากเวลาเราสอบถามเด็กนะครับหรือให้ทำแบบฝึกหัดทำแบบสอบถามเนี่ย ก็สามารถตอบได้ดีนะครับดีขึ้นแล้วก็เข้าใจได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาเราลงไปลงฝึกปฏิบัติงานจริงเนี่ยมันก็จะ ได้ดีนะครับได้ดีเด็กทำงานได้สามารถทำงานได้นะครับทีนี้ขออนุญาตเสียบปลั๊ก ให้ดูนิดนึงนะครับว่ามันทำงานยังไง นะครับเวลาเราเสียบปลั๊กแล้วเนี่ย ก็จะเคลื่อนไหวนะครับเคลื่อนไหว นะครับแล้วก็อธิบายการทำงานของเครื่องยนต์ให้เด็กฟังเลยขออนุญาตนะครับมันเสียงมันดังครับเสียงดัง นะครับ ก็ อย่างเงี้ยเด็กก็จะได้เห็น เวลาลงปฏิบัติก็จะได้ไปทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจมากขึ้น นะครับจริงๆเครื่องนี้เรามีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน3สูบเครื่องยนต์เบนซิน4สูบนะครับ ก็ได้นำมาใช้ นะครับนำมาใช้ ให้มันเกิดผลผลิตขึ้นตามเป้าหมายที่เราต้องการ